<laughs> ข้าน้อยเองนี่เป็นเทวดาอยู่เทิงสวรรค์ แต่ก่อนแต่กี้นี่ข้าน้อยก็เป็นมนุษย์คนธรรมดาธรรมดา แต่เนื่องด้วยที่ข้าน้อยได้สะสมบุญบารมีไว้ ชาติต่อมานี่ก็เลยได้เกิดมาเป็นเทวดา มาเสวยสุขอยู่เทิงสวรรค์เป็นเวลาอันช้านานมาแล้ว บางสองสามมื้อนี่ข้าน้อยได้ส่งอำมาตย์ลงไปสำรวจเมืองโลกมนุษย์ ว่าเดี๋ยวนี้โลกมนุษย์มันเปลี่ยนแปลงไปจังไดแล้ว แต่เป็นก็ใหญ่กล้านาบานแล้วก็บ่ทันเห็นอำมาตย์ขึ้นมาหาเลย ห่วย จะมาสิตื่นสวยแต่น้อยเฮ็ดหยัง
ขอถวายบางสกุลเจ้าค่ะ
โอ้ยยังบ่ทันได้ตาย
โอ้ขน้อยลืมถวายบังคมเจ้าค่ะ
ก็ว่าซั่นแน่เว้ย โอ้ย ถวายบังสกุลพะนัง ท่านอำมาตย์เอ้ย
โดยขน้อย
ที่ข้าให้ท่านลงไปสำรวจเบิ่งโลกมนุษย์มันเป็นยังไงล่ะ
ขน้อยมีเรื่องมาเว้ากันฟังขน้อย
ผมมีเรื่องไหนล่ะสิเว้าสู่ฟังอ่ะ
ขน้อยไปพ้อผู้ชายคนหนึ่ง ท่าทางมีพิรุธเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังอยู่แม่ขน้อย อาจจะมาลักของอาจจะมาระวังเบิดใกล้ขน้อย
บ่
โดยขน้อย
นั่นแหละเจ้าต้องจับตามองได้คนจังซั่นนั่นเดี๋ยวมันจะมาก่อเหตุร้าย เป็นยังไงล่ะบัดนี้
ขน้อยจับตาเบิ่งไว้คาดสายตาเลยขน้อย
บ่
โดยขน้อย
เป็นยังไงต่อล่ะบัดนี้
แล้วชายคนนั้นก็มานั่งอยู่ศาลาขน้อย
บ่
บัดนี้ก็เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลัง
โอ้
ท่าทางมีพิรุธขน้อย ใส่สิวางแผนขน้อย
แม่นหั่นแหล้ว มันสิก่อเหตุตัวหั่น
บาดนี้หั่นชายคนนั้น นั่งเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังจนแต่เช้าฮอดค่ำเลยขน้อย
โอ้ปานนั้นบ่
โอ้ยขน้อย บาดนี้หั่นขน้อย ชายคนนั้นกันนั่งเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลัง ตั้งแต่ทุ่มหนึ่งจนฮอด6 ทุ่มขน้อย แล้วยังบ่ทันได้ลงมือนี่
แสดงว่ามันบ่ทันได้โอกาส คนบ่ทันได้นอน เพราะว่าคนในเมืองนี่5-6 ทุ่มเขาบ่ทันได้นอนได้ มันต้องปลอดคนซะก่อน
โอ้ยขน้อย
เฮ็ดจังได๋ล่ะเจ้าบัดนี้
อันชายคนนั้นน่ะขน้อย อันนั่งตั้งแต่ทุ่มหนึ่งจนฮอด6 ทุ่มขน้อย ยังบ่ทันได้ไปไสมาไสอยู่ขน้อย
โอ้บ่ทันลงมือเลย
ยังขน้อย
พวกนี้คนบ่ทันได้นอน
แม่นขน้อย
บัดนี้หลังจาก6 ทุ่มแล้วคนสินอนได้ ช่วงนี้แหละช่วงสำคัญเลย เจ้าอย่าคลาดสายตาเป็นเด็ดขาด
โดยขน้อย
เป็นจังได๋ต่อล่ะบัดนี้
บาดนี้เนาะขน้อย ขน้อยก็นั่งซ้อมไปซ้อมมาแล้วขน้อยก็เลย เผลอหลับขน้อย
เอ้า เผลอหลับ
โดย
เจ้าสิไปนอนหลับจังได๋ จังซั่นแล้ว เกิดเขาเป็นผู้ร้ายไปก่อเหตุเฮ็ดจังได๋ โอ้ย ไปนอนหลับบัดนี้แหม
โอ้ยยังบ่ทันได้ก่อเหตุดอกขะน้อย
บ่
ขะน้อยตื่นตี 3 ตี 4 มานี่ ยังเห็นชายคนนั้นนั่งอยู่หม่องเก่าอยู่ขะน้อย
โอ้ ใครแน่ซั่น เป็นจังได๋ต่อล่ะบัด
บาดนี้หั่น ฮอดตี 4 ตี 5 แล้วขะน้อย ชายคนนั้นเป็นนั่งเหลียวหน้าเหลียวหลังคือเก่าขะน้อย
โอ้ย มันสิเหลียวหน้าเหลียวหลังหาอีหยังกะด้อกะเดือแท้เดี๋ยวนี้ โอ้ ตื่นเช้าก็ยังเหลียวหน้าเหลียวหลังอยู่
โดยขะน้อย
ห่วย มันสิเหลียวหาหยังกะด้อกะเดือแท้บ่ มันบ่ปวดเอ็นคอติ หมดมื้อก็หมดมื้อแล้วสิมาหมดคืนอีก
บาดเบิ่งไปเบิ่งมาหั่น ชายคนนั้นเป็นผีบ้าบ่ขะน้อย
ผีบ้าว่าติ
โดยขะน้อย
โอ้ย ข้าให้ท่านได้ไปติดตามความเคลื่อนไหวของโลกมนุษย์ บ่ได้ให้ไปติดตามคนบ้าได้เดี๋ยวนี้
โอ้ย ขะน้อยก็บ่ฮู้นี่แหละขะน้อย นึกว่าแม่นคนร้าย
โอ้ย ผีบ้าบ่ผีบ้าก็สิเบิ่งบ่ออกซะบ่ โอ้ย แต่เฉพาะมันเหลียวหน้าเหลียวหลังอยู่บ่เซาล่ะแม่ โอ้ย นายอำมาตย์เด้เนี่ย ท่านอำมาตย์เอ้ย เดี๋ยวนี้โลกมนุษย์เป็นจังได๋ล่ะ
ก็น้ำท่วมหั้นแหล้ว
ห่วย น้ำท่วมว่าติ
โดยขะน้อย
ห่วย ก็สิน้ำท่วมเนาะบัดนี้เนาะ
โอ้ย เป็นตาเหลือตนมนุษย์แท้ขะน้อย น้ำท่วมไฮ่ท่วมนาท่วมบ้านถนนหนทางขะน้อย
ห่วย คือสิท่วมคักท่วมแน่แท้ล่ะทีเนี่ย
โอ้ย จะบ่ให้ท่วมจังใด พะแนกปล่อยฝนก็ปล่อยลงซุมื้อเอาโลด ได้ยินมนุษย์ว่าหั่นฝนตกดี พะแนกปล่อยฝนก็ปล่อยลงไปซุมื้อขะน้อย
โอ้ย ที่เขาเจ้าว่าฝนตกดีหั่น เขาเจ้าบ่ได้ย้องว่าฝนตกดีเด้หั่น ภาษามนุษย์กับภาษาสวรรค์มันบ่คือกัน เขาว่าฝนตกดีหั่นน่ะ เขาเจ้าจ่ม มันคือตกได้ตกดีซุมื้อแท้ บ่แม่นว่าได้ยินเขาเจ้าจ่มว่าสิเทฝนลงไปได้ โอ้ย ก็ท่วมโลกซะแล้วเว้ยเนาะ
โอ้ย แผนกปล่อยฝนก็บ่ทันได้เป็นงานดอกขะน้อย พนักงานมาใหม่
เอ้า บ่ทันเป็นงานเจ้าคือรับมาทำงานซั่นน่ะ
เอ้า ก็เด็กเส้นเนาะขะน้อย พ่อแม่เพิ่นมาฝาก
เอ้า อยู่เทิงสวรรค์ก็มีเด็กเส้นบ่เดี๋ยวนี้
เฮ้ย ก็มีล่ะเนาะ
ว้าย มาสร้างเป็นแต่ที่เนี่ย สิเด็กเส้นบ่เด็กเส้นก็อย่า แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ย ถ้าต้องลงไปดูแล ต้องลงไปจัดการได้ ปล่อยไว้บ่ได้ แต่สิสมมาพาควร ถ้าก็ปล่อยลงไปซั่นตั๊วฝนหั่น มันสิปล่อยลงไปซุมื้อ มันก็ท่วมโลกซะแล้วเว้ย โอ้ย
โดยขะน้อย เดี๋ยวขะน้อยสิไปจัดการขะน้อย
เออ เอ้าห้วยท่านอำมาตย์
โดยขะน้อย
ไปยังคุ้มตาท่านคือแหล่แท้
โอ้ย ขะน้อยเล่นโทรศัพท์หลายพระเจ้าค่ะ
เล่นโทรศัพท์
แม่พระเจ้าค่ะ
อ้าวเป็นเทวดาจะได้มาเล่นโทรศัพท์เนาะเฮีย ห้วย
โอ้ย คันบ่เล่นโทรศัพท์ก็ตามโลกบ่ทันแล้วเนาะขะน้อย เดี๋ยวนี้โลกมนุษย์มันเลยเปลี่ยนแปลงไปหลายแท้ กระเจ้ามันบ่ใช้เงินสดขะน้อย
เอาเฮ็ดจังได๋ซั่น
โอ้ยก็ใช้โทรศัพท์สแกนจ่ายเลยขะน้อย
โอ้สแกนจ่าย
โดยขะน้อย
ห้วย คือทันสมัยแต่ว่า
แต่ว่าเดี๋ยวนี้หันอีหยังก็เป็นเงินหมดไปขะน้อย
เออ
ว้าวซื่อๆนี่ก็ได้เงินไปขะน้อย
โอ้เป็นซั่นบ่
แต่ว่าถ้าให้ลูกคนอื่นไปโพสต์บ่ได้ที่ขะน้อย
เป็นหยังล่ะ
มันผิดลิขสิทธิ์
ห่วย ถ้าเป็นจังซั่นน่ะเฮาคือบ่เก็บค่าพลังงานของเฮาแน่ซั่น ถ้ามันเป็นลิขสิทธิ์เฮาได้
เอ้า พลังงานอีหยังขะน้อย
เอากับพลังงานแสงอาทิตย์เฮานี่ดิ ในยุคนี้อีหยังอีหยังมันก็เป็นเงินเป็นทองหมดแล้วหั่น ข่าวว่านี่ เฮาไปเก็บค่าพลังงานของเฮาซะ มันเป็นลิขสิทธิ์ของเฮา
โอ้ เข้าได้ดิล่ะขะน้อย
เฮาปล่อยให้เขาเจ้าใช้ฟรีมาหลายพันปีแล้ว เพราะฉะนั้นเฮาต้องลงไปเก็บค่าพลังงานของเฮาได้ ใช้ฟรีมาโดนแล้วเนาะ
โอ้ขะน้อยว่ามันคือจะได้เงินหลายอยู่ขะน้อย
ได้หลายเห็นแล้วเงินหั่น ไปสำรวจบางดูผู้ใดใส่แผงโซล่าเซลล์แน่ พอยังแฮกพอยังเฮิกบุญน่ะเก็บมา ผู้ใดมีจักแผง พอได้ข้อมูลมาแล้วก็เอามิเตอร์ไปติด ทุกๆ4 เดือนเขาก็ไปเก็บเงินละบัดนี้ <laughs> พอเก็บค่าไฟแล้ว เขาต้องเก็บค่าน้ำพร้อมได้บัดนี้
เอ้า ค่าน้ำอีหยังอีกขะน้อย
อ๋อก็ค่าน้ำฝนเขานี่ดิ ฝนนี่ก็เจ้าก็ใส่ฟรีมาจากปีจากชาติแล้วไปเก็บเลย แต่ผู้ใดใส่ในครัวเรือนแน่ผู้ใดใส่ในการเกษตรผู้นั้น เก็บเอาเบิด ยุคเงินเนาะยุคนี้เนาะ ไปเร่งหาข้อมูลมา ก็ฝากมาติดตั้งให้มันแล้ว จะได้เงินในท้องตัว
เดี๋ยวขะน้อยจะไปจัดการให้ขะน้อย